ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอ่าวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะกับคุณ aofGO Speak นะครับ อ่าวันนี้ผมก็จะมาสอน เอ่อลง mod นะฮะ เอ่อไม่ไม่ได้สอนลงนะสอนโหลด mod นะ ปืน Minecraft นะฮะ เวอร์ชันหนึ่งจุด เอ่อเวอร์ชันหนึ่งจุดหกจุดสองนะฮะอ่าโอเคอย่างแรกเลยเข้าเว็บนี้ นี่เดี๋ยวผมก็จะให้ไว้ใน description ข้างล่างนะครับ โอเคเข้าไปเลย โอเคเข้า Google ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome Google อะไรเข้าไปเถอะ แล้วคัดลอกลิงก์ อืมคัดลอกไปอืม Enter โอเค เดี๋ยวเราก็จะเห็น mod หลากหลาย mod เลยใช่ไหม เราก็จะเราลง mod ปืนใช่ไหมเราก็เลือก mod ปืนเดียวเลย นี่กดตรงนี้ กดเข้าไปเลย อ่าโอเคมันก็จะเป็นนี้ มันก็จะมีคลิปขึ้นสามคลิปนะครับ อ่าคลิปพวกนี้ไม่ต้องกดดูหรอกนะเดี๋ยวจะดูก็ตามใจ ดูก็ดูไม่รู้เรื่องหรอกครับเป็นคนอังกฤษ โอเคกดเท่านี้เลย อืมนี่นี่นี่ อันกลางนะอันกลางอันกลาง โอเคกดเข้าไปเลยครับ อืมกดแล้วก็ โหลดโหลดมาเลย โอเคโหลด โหลดเสร็จแล้วนะครับผม มันก็จะขึ้นไฟล์ให้อย่างนี้ กดดับเบิลคลิก แล้วก็นี่อันกลาง กดเข้าไปเลย แล้วก็ติดตั้งเลยนะครับผมไม่สอนนะฮะ ก็คงจะติดตั้งเป็นหมดแล้ว โอเคถ้าติดตั้งไม่เป็นก็เขียนมาแล้วกันเดี๋ยวก็จะทำคลิปสอนอีกรอบหนึ่ง อ่าตอนนี้งานยุ่งนะก็เลย เอ่อบอกอะไรมากมายไม่ได้นะแค่มาบอก เนี่ย เว็บมอดปืนนะเห็นร้องเรียนมาหลายท่านแหละ โอเคไหมฮะโอเค นั่นก็เพื่อความเร็วของคลิปนะฮะที่จะให้คลิปอัปโหลดลงอย่างเร็วนะฮะโอเคไม่ต้องรอนานนะฮะว่าตัดต่อนานอะไรพวกนี้ โอเคครับผมขอจบรายการเพียงแค่นี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ